สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดี FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทางบ้านพี่ยูเช่นกันนะคะ กลับมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็วันที่ 4 เนาะ ฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ห่างหายไปหลายวันเนาะสำหรับแนวทางสูตรนี้นะคะ เพราะว่าเป็น น้องหวึงก็ลงไปเป็นแบบทดแทนเนาะพี่น้องจ๋านอยทดแทนเนาะ กลับมาปกติของเรานะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่า จะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เด้อพี่น้อง มาดูตัวเด่นของวันนี้นะคะ ตัวเด่นของวันนี้นะคะก็จะมี5นะคะ มี8แล้วก็มี6นะคะ แต่ว่าน้องหวึงจะวิ่งรูดที่5นะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่5เนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบ5สามารถนำ6กับ8ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ เรามารูด5กันนะคะ50 51 52 53 54 55 56 57 58นะคะ แล้วก็59เนาะ มีชอบตัวไหนกันไหมเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบนะคะอันนี้คือชอบส่วนตัวเนาะเผื่อจะชอบตัวเดียวกันกับพี่ๆ FC ก็ได้นะคะ สำหรับ5ที่ชอบนะคะก็คือ51 53 55นะคะ56 58 แล้วก็ 59 นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับน้ำด้วยค่ะเด้อ แต่ถ้าไม่ชอบ5นะคะสามารถนำ8กับ6ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ก่อนออกไปนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะเปิดมาวันแรกเนาะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ